สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ คุณนายพล นะครับ ว่าหลังจากที่ ได้ ดื่มนะครับทดลอง3ทหารเสือแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับ คุณพลนะครับ ครับสวัสดีครับคุณพล
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมนายพลคำสุรินทร์ครับ
ครับ ก่อนที่จะได้รู้จัก3ทหารเสือเราเนี่ยนะครับ ชากาแฟโกโก้นะครับ อันนี้ก็ คุณพลได้ลอง นาบีพัทด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนั้น ยังไม่มีฉี่เลยครับ ได้กินยา ทาน กาแฟพวกนี้รู้สึกว่ามีฉี่ออกอะ
จากการที่เป็นไตใช่ไหม
ใช่
ครับต้องฟอกยังไงบ้างครับ
อาทิตย์ละ3 ครั้งอะ
อาทิตย์ละ3ครั้งนะโอ้โห แล้วครั้งหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
4 ชั่วโมงอะ
4 ชั่วโมงนะ แล้วหลังจากดื่มชากาแฟโกโก้เข้าไปแล้วเนี่ยกี่วันครับที่ว่า จากการดื่มไป
กี่วันแล้วไหม
กี่วันหมายความว่า
ครั้งแรกที่ดื่มไปแล้วมี ปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง
อ๋อ ไปเลย
ก็มีอาการ ถ่ายภายในออกมา ดีขึ้น รู้สึกว่าท้องโล่ง
ท้องโล่งนะครับถ่ายได้ นะครับ และที่ว่า ฉี่ออกปกติคนเป็นไตนี่จะฉี่
ไม่มีฉี่
ไม่มีฉี่ใช่ไหม
ครับ เวลาฟอกแล้วไม่มีฉี่ สำหรับผมนี่ได้ทานกาแฟพวกนี้รู้สึกว่ามีฉี่ออกเองได้เหมือนกับว่าไตมันทำงานได้เองอ่ะ
อ๋อเหมือนไตทำงานได้เองเลยนะครับ
ครับ
แล้ว หน้าท้องยุบไปเยอะเลยเนาะ
ครับ
เมื่อ
<laughs> ครับ
ก่อนเนี่ยเข้าห้องฟอกไตออกมาไม่เจ็บจีแต่นี้เวลาออกมาแล้วจะเจ็บจี อ่า
อ๋อ
นั่นแหละพ่อ
ก่อน ออกจากห้องฟอกแล้ว
เขา ไม่ฉี่
ไม่ปวดฉี่ทุกวันนี้ปวดฉี่ต้องเข้าห้องน้ำก่อนทุกครั้งที่กลับบ้านนะ
อ๋อก่อนกลับบ้านนะ
ครับ
ครับแล้ว รู้สึกเป็นไงรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงดีขึ้นนะ
ดีขึ้นนะ ครับ
ครับ ครับคุณพลมีอะไรจะฝากให้คนที่เป็นเหมือนกับที่คุณพลเนี่ยเผื่อเขาเห็นคลิปนี้ แล้วเขาจะได้ตัดสินใจมาทดลองใช่ไหม
ครับก็
ดื่ม
ทดลองใช้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับคุณพลคร
ขัอบคุณครับ
บ